ใช่ครับไพ่ หนูอยากรู้วันตาย เจ๊อยากรู้วันตายของเจ๊ไม่รู้ว่าเจ๊จะตายวันไหนขอดูแค่นี้แหละตัวว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
จัดให้หรอกถ้าเจ๊อายุ85 ปีตายขอให้เจ๊จะไปไพ่เลข9จ้ะหรือตอง9เปิดมาตอง9แล้วจ้ะ
ค่ะอืม
ซักตายลงไม่รู้ <laughs> เจ๊เลี้ยวบางงานแปลกมันแม่น
อืม
เจ๊หน่วยถ้าบ่ขึ้นยี่หลีบ่ถึงขึ้นเก๊กเดียวพอเลย
ค่ะ
แต่ถ้าบ่เยี่ยมมันอยู่นี่ที่ล่างส่งแม่ตรงเม่งเลยจ้ะ
ค่ะ
นี่ยายเพชรนี่แห้งหายนะยา
อืม
ส่งปูศิวานตรงเม่งไม่เลยจ้ะ
เมื่อนั้นมาหาปู่ก็เทั้งห้องเทั้งไห้ก็ย้อนขนาดเสื่องของไว้ในกระเป๋าปานใดขนาดเฮาบ่เคยรู้จักกันกับเพิ่นปู่เว้าถูกเบิดเนาะ อืม
หลวงปู่บุญมีบทเก่งนี่สู้เขาบ่ได้เด้
อืม
ต้องเหนือเขาเข้าไป
พ่อของแท้ต้องก้มกราบพ่อของแท้ก้มกราบทั้งน้ำตาเนาะปู่เนาะ
นัว ว่าอยู่นี่คือกันได้ยากนี่
งั้นบ่ปู่อืม
อยู่นี่คือกันโอ้โหอะไรมันจะถึงขนาดนั้นเก๊กจนบ่กล้าเบิ่งเลยผมไม่ใช่ลบหลู่อาจารย์นะผมกราบอาจารย์มันย่านเลยได้เก๊ก
ค่ะ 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 ค่ะ
เก๊กย่านเฮาคนนี้บ่แม่นธรรมดาเด้
อืม ค่ะ
โอ้ทำได้ทำหนึ่งบ่ถึงตาเก๊กแล้วบ่ผ่านตาเก๊กดอก
ค่ะค่ะบ่แม่นของแท้อันบ่ปู่
แม่นล้านทั้งล้านจ้ะล้านทั้งล้าน
ค่ะ
เฮานี่เก๊กก้มกราบเพิ่นเด้มือแต่นักเลงใหญ่ๆเจ้าพ่อนักเลงก็ยังก้มกราบเฮาเด้
ค่ะคือหลายๆคนแหละที่ว่าปู่ว่าเคยเว้าเรื่องตะกรุดนะปู่บอกถ้าลองปืนเลยนะปู่ว่า อันนั้นล่ะผู้ลางคนว่าโหคือสิคักสิแน่แท้โอ้ของแท้เนาะสนุกว่า
บ่ว่าจะกล้าท้าแล้วเพราะมัน
ค่ะ
บ่ว่าจะกล้าท้าแล้วเพิ่นบ่มีดีเพิ่นสิเว้าบ่
ค่ะ
เพิ่นมีดีเด้เพิ่นค่อยเว้าให้ฟัง
ค่ะเพราะว่าสิเป็นทางนั่นเนาะปู่เนาะทางด้านสีเผิงคือกันเนาะปู่เพิ่นว่า
เขาว่า
ถ้าสีเผิงปู่บุญมีไปแล้วนี่ต้องงุ้มปากไว้ก่อนได้พ่อนว่าถ้าได้ฮอดอันจุดหมายอย่าเฝ้าเว้านำคนอื่นได้เขาสิติดไปเป็นพ่วงได้ซั่นเนาะ อืม
ไม่เป็นจริงจ้ะ
ค่ะมันบ่ปู่
เพราะว่า
อืม
วิญญาณเพิ่นเบิ่งอยู่ไหมจ้ะ
ค่ะอืม
คุณเสน่ห์คุณกาเมเพิ่นเบิ่งอยู่ไหมจ้ะ
ค่ะ อืม
มันเป็นคาถากาเมได้เอาให้นะจ้ะ
ค่ะอืมอืม
เว้าบ่ได้เด้ยางกับมันฮู้กันโลดเด้จ้ะ
อืมมันต้องใส่เฉพาะจุดที่ว่าเฮาสิต้องการใส่เนาะปู่เนาะบ่มันใส่มั่วเนาะปู่อืม
จ้ะ จะใส่มั่วบ่ได้บอกมาบอกวิธีให้เบิดละเด้
ค่ะอืม
ถ้าออกจากสอนนี่จบเลยเด้จ้ะ
ค่ะอืม
กระสันจะบอกเบิ่งแต่ตัวนั้นยังอยู่ใกล้เฮานี่
ค่ะอืม
มันก็ปุบพับปุบพับอยู่ตกเหล็กบ่ได้เด็ก
ค่ะโอ้สงสัยเรียนบ่จบเนาะปู่เนาะ
บ่แม่นมันบ่จบดอกจ้าเฮาคิดหลายอย่าง
เอ่อย้ำ002 03 289เนาะปู่เนาะ
นั่นล่ะ
อืม
100คนพันคนก็สร้างเฮาบ่เว้าเฮาเว้าม่วนซะเด้นี่เฮาบ่ อันนั้นคือเก่าเด้แต่ว่าถ้า
ค่ะ
ผ้าผาดลายสีฤาษีผาดบานสุดฤาษีผาดบานโอ้ย
อืม
มือสีกันฟ้าพระอาทิตย์ทรงกลดก็ได้เลยจ้ะ
ค่ะปู่โอ้สาธุปู่สาธุ
<laughs> ก็ท่าน อันเท่านั้นสิย่านบ่อัน
อืม
นาพญลงนั่นจ้ะ
อืมค่ะ
เฒ่าเลี้ยงงัวนั่นถ้วยนั่นแหม
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
ไม่ปัวยัง
พ่อเหลิมเอ้ยพ่อเหลิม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 อืม
แล้วก็นั่ง จ้าพะเลิม พะเลิม พะเลิมเจ้าจะเห็นฝนตกบ่ผมว่าฝนตกได้ฟ้าแดดเต็มฟ้าหาบ่เลยอันปลูกนี่แล้วว่าไว้ตักน้ำมาพ่อสองกูแล้วฝนเม็ดเท้าปมือตกมาเลยได้เห็นบ่
อืม อืม
ว่าลองเบิ่งนะก็เฮ็ดเบิ่งเลยจ้ะ
อืม
ฝนถึงลงมาแรงของผมแล้วปาดโทปาดบ่ยอมแล้วเสียแล้วเสียแล้วเราว่านานจะได้ไหนเห็นบ่
อืม อืม
นี่ก็แม่นของจริงแล้วว่าบ่บ่จริงเด้แต่ซุมเจ้าให้บ่จริงกันดอกข่อยมันจริงมาตลอดเด้เห็นบ่
ค่ะ
ซุมเจ้า เจียงอยู่น้องงัวน้องควายซุพวกเจ้าตาบ่เห็นถ้ำขี้ตมงัวขี้ตมควายปิดตาเอาเถอะเนาะ
ค่ะอันนี้ก็อาจารย์ดง
แม่นอยู่ ฮะ
อาจารย์ดงก็ว่าสู่แอดฟังได้ปู่สู่พรฟังอยู่ว่า มื้อนึงไปตามปู่นี่แหละแดดฮ้อนๆนะปู่เพิ่นเคยถามปู่ถามมันว่า แดดฮ้อนๆเนาะปู่ถอด จีวรให้หยังนี่แหละคลุมก้อนหินไว้มันอยากให้ฝนตกบ่หน่อยมันฮ้อนว่าซั่นว่าโอ้ยปู่ฝน หยังก็แดดเปรี้ยงๆปานนี้เฮ็ดได้สิแล้วเว้าสู่พรฟังนะเฮ็ดได้สิฝนสิตกว่าซั่นว่า พอปู่เอาผ้าเหลืองคลุมหินไว้บ่ทันได้โดนว่าซั่นอาจารย์เพิ่นว่า ฝนตกโคบโคบมาว่าซั่น
ฟ้ากองมาเลยล่ะจ้ะ
ค่ะอืม
อยู่นี่สวรรค์คูหาสัตว์ให้นี่แห้งหายเด้อจ้ะ
มันบ่ปู่อืม
ไปเสื่อนของมา
ค่ะ
ปูนมีเสื่อนของได้เด้จ้ะง่ายของมาขึ้นพีก็ได้ขึ้นจากสวรรค์คูหาขึ้นกสิณก็ได้เด้จ้ะ เฮาเฮ็ดให้ตัวเลยเด้ทันพรน่ะ
อืม ค่ะอืม
ที่เฮาแลกเงินมื้อนั้นแหม
ค่ะค่ะอืม
ยังแต่เฮามาอวยสอนมาหาซื่อๆได้จ้ะน่ะ
ค่ะ
ก็เจ้าฟังถ้ารอฟังคำสั่งอยู่ว่าจะ ไปตามสอนเส้นใดมันมีสอนแสกสอนถามพระอาจารย์สายฝนแต่พระอาจารย์สายฝนว่าให้ลูกศิษย์ทุกๆคนไปตามสอนออกจากสอนจบบัดทุกคนเลยจ้ะ
อืมค่ะปู่
เฮานี่ไปตามสอนตลอดได้ทำมองออกมาเงียนทำปอบฟ้าก่อสิบเก้าตัวมันเลยจ้ะ
ค่ะอืม
กินกีกีโดยตรงเลยจ้ะ
อืม
ทำได้ทำหนึ่งที่เขาได้ปะจ้ะ
อืมค่ะสมมุติว่าหาเฮา ใส่ห่มฤาษีโดยตรงก็คือสิบูได้เต็มที่เนาะปู่เนาะ
บูได้เต็มที่แล้วจ้ะ
บ่ได้ไปผิด
ธรรมะแยนนี่ มีพระองค์ประเดิดธุดงค์กับเฮา
อืม
อาจารย์พระโคราชอาจารย์อ้วนชื่อเราไปนำกันสี่
ค่ะ อืม
อาจารย์เหี่ยวผู้หนึ่ง ผู้หมั่นผู้หนึ่งเฮาผู้หนึ่ง
อืม
เขาก็บอกว่าท่านมาเดินธุดงค์ท่านจะใช้โทรศัพท์นะเพราะว่ามันผิด เจ้าป่าเจ้าเขาผมมีญาติ โทรมาหาโทรรับอาจารย์
อืม
มันบ่รับมันบ่เสียงผู้หญิงบัดเสียงผู้สาวไหมจ๊ะ
อืม ค่ะ
เจอหินแตกๆอ่ะ
ค่ะ
แต่ยินเสียงหลวงพ่อมันมีช่วยผมด้วยหลวงพ่อมันมีเสียงผู้ใดก็อยู่ใต้ปฏิพีบนว่าซั่นดอก
ค่ะ
ก็เลยไปส่องมันก็อาจารย์อ้วนครับผมเนี่ย แล้วเอาภาษาแง่ขึ้นมาเขาเป็นภาษาแม่ๆอยู่ใต้หินแม่
อืม
บาดจังได๋เนาะบัดหวยเอาเพิ่นบ่ลงไปหยังล่ะซั่นดอก
อืม
เอาเพิ่นขึ้นมาเด้อเนาะอาจารย์อ้วนนะครับผมอาจารย์ช่วยผมด้วยอยู่นี่
อืม
ไว้เมียบลงใส่ก้อนหินเนาะ
อืม
เลมือข้างสุดหูติดหินหมดเลยจ้ะ
อืม
จับมือจับต่างคนจับแล้วจับสองมือล่ะดึงขึ้นมาว่าเลือดอาบหมดแล้วนั่นน่ะเอิกนี่จ้ะ
อืม
จำไว้นะอาจารย์อ้วนครับผมอาจารย์ผมจะเชื่ออาจารย์ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำอีกดีแล้วครับเชื่อผมคุณจะไม่ ได้รับอันตรายนะถ้าไม่ใช่มากับผมเนี่ยผมรับรองนะท่านไม่ได้กลับบ้านแน่ล่ะ
อืม
ไม่ ถามอาจารย์สายฝนมึงเนี่ยทำมาเนี่ยนะจ้ะ
อืมค่ะ
เนี่ยข้อตั้งปุ่นจ้ะ
อืม
พุด ขึ้นได้มาเคืองบ่มันเป็นอันหินนั่น หินแบบคือเหล็ก ปานแชวปลาสลามกากซากก็คือ เกือบรุดปีนแล้วสีผ้าเหลืองห่อลงมาเลยนะจ๊ะ
อืม
มันสูงเด้ทั้งเครือใหม่เครือต่อ
อืม
พระอาจารย์สอนแล้วว่าหลวงพ่อมันมี ทำไปทำมาเงียนน่ะ หาทางขึ้นเองนะไม่มีทางท่านขึ้นได้ง่ายๆนะเราอ่ะครับพระอาจารย์เนาะใช้ปัญญานะครับผมเนาะ ไปก็อาจารย์นี้พ้นอยู่วัดไชยมงคลอยู่ในพิษณุ